สวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้พบกับผม crazykornoni อยู่กับเกมมือถือนะครับผม Battle Cooking นะผมก็ เป็นเกมแนวทำอาหารแข่งกันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็มีในเรื่องของ โหมด story mode มี ทุกอย่าง pizza challenge ด้วยแต่ว่าก็ต้องแบบรอเป็นซิงเกิลก่อนนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน นะก็เดี๋ยวหาคนเล่นด้วยก่อนนะครับผมคุณเพิ่ม มาเจอกับ ทอมมี่กับแจ็คนะครับแหมโจรสลัดมาเลยทีเดียว ครับก็เป็นการทำอาหารตามใบสั่งครับก็คือเดี๋ยวมันจะมีสอนหน้าแบบนี้ครับผมให้ดูหน่อย เฮ้ยมาสับสับสับช่วยกันสับปุ๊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 บ ยกไปต้มดิ อ่าต้มเอง เออเออนั่นแหละ เอาสับด้วยไปสับเออดีมากทำงานเป็นทีมครับผม ฮึบ ปึ๊บจานอยู่ไหน มา รอเดือดแป๊บหนึ่ง ฝานะครับ ไปทานเถอะลูกโอเค ไปจานที่สองเป็นปลานี่หว่า ชิบหายแล้ว ต้มต้มต้มไปเออ ปลาอยู่ไหนเออและ มะเขือเทศต่อครับผม อ่าเนี่ยฮะก็ทำคือทำงานเป็นทีมครับผม เฮ้ยโอเคแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานเนี่ย ให้ไปทำงานคนเดียวนี่ยากลำบากมากนะนี่ประมาณนี้ เออนะครับก็ดีครับแบ่งหน้าที่กันนี่ <laughs> ก็มั่วๆกันไปนะฮะ อ่ะมาขำๆครับผม ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง คือหลังๆคงจะมีอาหารหลากหลายประเภทแหละนะครับผมก็คาดว่าน่าจะ ยากกว่านี้นะฮะก็แต่ละตัวครับผมแตกต่างที่ skill ฮะเนี่ยเห็นไหมจะมี skill วิ่งเร็ว skill สับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ลองลอง ขำๆได้นะผมเล่นกันดู อ่ะดูเมนูแรกครับปลาแซลมอน ชึบ หวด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  โอเค เอาปลาไป นั่นทำกุ้งเออนั่นแหละซับ ชึบ อย่างที่สามปลาเหมือนเดิม ปึ๊บซับนั่นแหละดีมาก จับกุ้งมาเออ เอาไปต่อไปอะไรปลาเราจัดการปลาเอง ไปเติมเลยลูก กุ้งกุ้งเออดีมาก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นะ กุ้งเราปลา อ่าดีดีดีเยี่ยม เยี่ยมไป อย่างนี้กุ้ง กุ้งนะกุ้งนะดูดีๆนะเออ ครับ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 ไล่เรียกกันมากครับทุกท่าน ไล่เรียกกันมากอันนี้อะไร เราปลามาเออ เฮ้ยโอ้เราช้าชึบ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  ฝั่งนู้นสับมันมันเลย ตับไปตับไป เอามานี่ เออนั่นแหละ แม่โอ้แพ้โห ไม่ยอมไปส่งนะครับมัวแต่ยกจานไปทางนู้นนะโอ้แพ้เลย แม่ ก็มันเด็กแบบเนาะมามาอีกรอบอีกรอบนึง อ้าวจะแคนเซิลกันหน่อย เปลี่ยนตัวละครดีกว่าครับ skill ทำอะไรนี่ มา โอ้โห กุ้งไปแล้ว ชึบชึบชึบปุ๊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 บ ส่ง ส่งมาส่งมาเออ เอา ผิดอัน จานก่อนปื๊ด ปื๊ด ปื๊ด กุ้งมาเร็ว ส่งอย่างเดียวครับผมปลาแล้วใช่ไหม มาสับกุ้งมา มาสักไก่เชียว ส่งมาเออส่งมาส่งมาส่งมาปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยอะไรขึ้นมาวะ อื อ้าวทำไมกดไม่ได้ท่าน โอ้ ทำอะไรเธอ เอา skill มันนี่หว่า skill skill เอาล้างจานด้วย เอาไปที่ล้างจานด้วย เสิร์ฟอย่างเดียวครับผมงานนี้ สับมา มาสับมา สับอย่างเยอะเอาสับไป ทำไมไม่อยู่คนละด้านกันละเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ จานมา นำโด่งครับผมนำโด่ง โอเคครับประมาณนี้ก็อาจจะมั่วๆกันหน่อยนะครับผม อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันขำๆได้นะครับผม นะฮะ โอเคก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะเราก็ไปลองดูกันเองแล้วกันนะครับผมอ่ะเรามาดูระบบ อ่าที่มีของเกมนี้กันก่อนนะครับผมอ่ะไปที่เชฟครับผมซึ่งก็เป็นตัวละครนั่นแหละ นะครับสามารถอัปเกรดได้
Ishin will love this dish.
ไม่รู้อัปเกรดยังไงนะ <laughs> ก็คือต้องหาเพชรเนี่ยนะครับมาอัปเกรด นะครับผม โอเค อันนี้ ชิงรับไอเทมก่อน โอเค มีอีเวนต์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรื่องอัปเกรดไปว่ากันนะครับแล้วก็มี shop นะไปดูกันเองครับผม เฟิร์สรีชาร์คือ recharge แม่งก็เติมตังค์เอง <laughs> อืม อย่าง เชฟเนี่ยนะครับผมก็
Never waste any ingredient.
สามอัปเกรดไปได้รอบหนึ่งนะครับซึ่งก็ อัปเกรดไปเรื่อยๆจะมี skill เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ลองดูมีใส่ของใส่ของด้วย นะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับไปลองเล่นกันดูเนาะ โอเค ยูสขายที่หนึ่งที นะฮะก็ราวๆนี้แล้วกัน นะครับผมอ่านเลือกเพศได้ชัดเจนด้วยนะครับอืม โอ้โหเป็นไงสถิติ นะฮะโอเคครับผมก็ประมาณนี้อ่ะมาก่อนจากกันไป อีกสักหนึ่งแมตช์ดีกว่านะครับผม ก็ดูแล้วมันเพลินๆดีนะครับ โอเคครับมากันแล้วนะครับผมคู่หูดูโอนะครับมาแล้วนะพี่ซามูไรนะครับเราใช้ นี่อีกเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ใช้ตัวเมื่อกี้ งงเลย มา มีผักด้วย ชึบมะเขือเทศมะเขือเทศสับมาสับมาสับไป ชึบ เอาไปต้มเอาไปต้ม เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เพื่อน เออเออต้มไป ปึ๊บ เสิร์ฟพี่ครับเสิร์ฟล้างจานด้วย ทำไปเดี๋ยวเราเสิร์ฟให้ ฮ่าฮ่า เราเสิร์ฟอย่างเดียว เฮ้ยมะเขือเทศหรอไม่ใช่เหรอ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ มานี่เออ เออ เอาลืม เสิร์ฟก่อนแล้วกันเอาไม่ได้อีก เอาสามพอดีเอาไปไหนเฮ้ย โอ้มัวไปหมด หมอเบิ้ล เอา โอเค ไม่มอไปไหนหมดวะ มะเขือเทศไปไหน เสิร์ฟเร็ว เอาเสิร์ฟไม่ได้อีก เออ มะเขือ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอเค รอเลยง่ายๆ ไม่ต้องนำเนี่ย จบกัน ทุกท่าน โอ้โห เร็ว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  เอาแดกเข้าไป เฮ้ยนั่นแหละโอ้โหนำขึ้นมาเอ้ยเดินเดี๋ยวโอ้โหไม่เดินเนาะ โอ้โดนนำโอ้โหโดนนำครับผม <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมไปละ